โอเคผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่ใน UHC วานิลากันนะครับ โอเคนะผมอยู่ใน UHC วานิลากันแล้วนะครับ UHC วานิลาคืออะไร คือการที่เราสุ่มจากพวกดอกไม้เนี่ย คือมันจะได้ของนะทุกคนเรามาลองดูกันนะว่าคือเราจะชนะหรือเปล่าผมไม่รู้นะแต่นี่เป็นคลิปแรก ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะจ๊ะอุ้ยได้ขวาน โอเคได้ขวานมา โอเคโอเค โอเค ได้โกมานะจ๊ะผู้ชม นี่คืออะไร โอ้เดโอเค diamond โอเคโบตัวแคปตัวแคปตัวแคป โอเค โอเค มีม้า เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม มา เอาซโด no no เอาซโด no โอเค one เราต้องหาดอกไม้นะท่านผู้ชม Apple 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 ฮัลโหล Apple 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 ว้าว Apple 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 หา Apple ครับท่านผู้ชมหา Apple ครับ Apple Apple not Apple yes thank you โอเคไปเราทิ้งของกันก่อน เลเวล2เหรอ โอเคครับ โอเค เจ๋ง มันต้องใช้เวลเท่าไหร่ ไปทุกคนเราไปสู้กันเลย มาไหน ไปไหนจ๊ะ โอ้ดาบไฟว่ะ อุ้ยทำไมเกาะไม่ลด เกาะไม่ลดเลยทุกคน มาดิ มาดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลือดร้อยเลือดร้อยได้ไง โอเคเพื่อน โอ้เชิดเพื่อน เพื่อนคือแบบ หนีออกหนีไปเลย มาไงเพื่อน โอเค ไม่มีเลย ไม่สู้จ้า ไม่สู้จ้าแม่ ดูดิ เฮ้ยทำไมมันตะลุมบอลกันอย่างนั้นนะเพื่อน แยกดิ โอ้โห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 ชิต โอ้โห